วันนี้จะมาเล่นเกมคุณครูใส่ยายกันนะ
มาเลยมาเลยมาเลยทุกคน
เดี๋ยวก็ดิดออกนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเฟซกับพี่เฟซจะดิดออกกันนะ
นี่นะคะทุกคนโอ้คุณครูวิธีกำลังทำทุกคนแล้วอ้าว
เอา
นี่นะคะทุกคน
พรุ่งนี้วัน
เนี่ยค่ะละ
พรุ่งนี้วันอังคารโรงเรียนปิดนะ
พรุ่งนี้วันฮาโลวีนนะคะทุกคน
พรุ่งนี้เหรอ
ใช่พรุ่งนี้วันฮาโลวีนเอ้ย ลิลลี่
ยายก็ดู
โฆษณาก็ดูไปเถอะนะ อืม งั้นไปทำแบบนี้เลยดิมาไม่ต้องให้ดูใคร เออนั่นแหละ ลิลลี่ก็อยากให้มันยอมเฟซมองไม่เห็น เราต้องเล่นแล้วก็ดูในนี้ไปด้วยนะ <laughs> กดตรงไหนบ้างเนี่ย
ใครอยากเกิดเกมนี้มั่งพิมพ์ว่าเกมคุณครูไม่ซีสายยายยี่โรสนะคะ
ไม่พิมพ์ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะเขาพิมพ์แบบนี้ค่ะเขาพิมพ์ว่า Scary Teacher ค่ะ
อะไรกันแน่เนี่ย
Scary Teacher ได้อะไรกันเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยประตูหนีบ
โอ้โหก็ถึงสองร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะปิดโอเคไหม
พี่อะไรคะน้องค่ะตัวเองเป็นน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะกดกันนะ
เรา
ทุกคนอย่าอย่าดิดอย่าดิดออกเหมือนเหมือนกับที่ตอนนั้นใส่ใส่ใน ติ๊กต็อก โอเคไหม
ไม่ใช่ TikTok ไหมล่ะลิลลี่ YouTube นี่นะคะเหมือนกับลิลลี่เล่นเองเลยแต่ว่านี่มันโทรศัพท์ของเฟซนะคะ นี่โทรศัพท์ของพี่เฟซนะคะทุกคน
อันนี้คุณแฝงหรือเปล่าเนี่ย
ลิลลี่ได้ไม่พูดด้วยนะ เออแบบนี้แหละ
ต้นตก
ลิลลี่เดี๋ยวเราไม่ต้องถ่ายแล้วนะถ้าทำแบบเนี้ยอย่าแบบนั้นโอเค
โอ้โหมองเห็นชัดๆเลยอ่ะ
มองเห็นจะชัดแล้วโอเคก็ดีแล้ว
ไอ้เนี่ยบิน
อุ้ยเจลลี่บีบๆจ้าทุกคน เอ้าคุณคุณไม่ตีติดบั๊กทุกคนคุณคุณไม่ตีติดบั๊ก
ให้ให้ดูนะที่คุณครูติดบักนี่คุณครูติดบักโอเคคุณครูเข้ามาข้างในไอ้
จากติดบั๊กกลายเป็น
ตกลงคนตก
แบ็ค
พี่บอลหนูจะชนะไหมเนี่ย
โอ้โหโดนกูกู
ด่านนี้ไม่รู้ว่าผ่านไหมอ่ะ
ว้าว
แม่คุณครูตายเองไหม
คุณครูตามเรามา ขายจบสี
ถึงสามร้อยก็ได้
สามร้อยคืออะไร ฮะ
คุณครูมิทีมาได้
มาก็มาสิครับใครกลัวครู
เกม
ไม่ใครกลัวครู
เกม
แล้วคุณไม่ทีลงไปห้องครัวทำไมจะลงไปในห้องครัว มาตังตุ้งตัง
อันนี้อันนี้อยู่กันไหมอ่ะว่าชื่ออะไร
อะไร
คุณครูเนี่ยชื่ออะไร
คุณครูไม่ที เขารู้กันตั้งนานแล้ว ตั้งใจเล่นว่ากินน้ำดื่มน้ำเลย ไม่คุยกับนี่นะ
ขอโทษ
หรือไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวเลยกลับบ้านคิดด้วยแหละ อ่า เลยนะ โอ้ย
ยายเที่ยงอ่ะ
งานคนคงไม่ติดติดบ้าอีกแล้วทุกคนโอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยเลือดกำลังจะหมดแล้ว คนล้อแทบบอแทบอายเอาบอมักบอเอาไหมเอาเบา เอามาน้องมามันเป็นพันยาของผีได้ไหมเดี๋ยวขึ้นรถใส่โยโย่ปิดผัดขึ้นรถเอ้าคุณครูไม่ติดบั๊กแล้วหรอคะ คุณครูแกล้งติดบั๊กอะ ต้องรีบแล้วเพราะคุณครูแกล้งติดบั๊กนี่ไงเจอแล้ว ต้องรีบบีบต้องรีบๆขึ้นไป ชั้นบน นี่ค่ะภารกิจแล้วก็กำลังจะเสร็จ
โอ้โหนานจังเลยอ่ะเนี่ย
ภารกิจแล้วก็กำลังจะเสร็จสิ้นแล้วนะคะทุกคน
ภารกิจนี้เสร็จก็ก็ก็พอเลยนะ
อ่าก็ได้ก็ได้
เพราะว่าเกมนี้มาพอดีเลย
โอเคโอเค นะแล้วนะ ลืมเอาไว้นี่เจ้านี่ ลืมเอาเจ้านี่ ต้องคุณครูต้องเหนียวมากแน่ๆ ให้เหนียวหนึบไปเลยสิคะคุณครู
ก็น้ำด้วย
เอาไปแล้วเอาใส่แล้ว ทุกคนเราไปมาร์กหน้ากันเถอะค่ะ มีพิรุธ โอเค โอ้ยเราไปมาร์กหน้าในห้องของคุณครูเป็นห้องลับกันนะคะ
ปิดกันเลยนะ อ่ะไม่ให้ให้เขาดูกันก่อนนะ
โอ้ ทุกคน ตลกมาก